ขอบคุณที่ฮักแล้วก็เมตตาส่งปองสาวบ้านนาเด้อทุกคนเนาะ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องปองสาวลาวผู้สาวบ้านนาเนี่ยเองเนาะทุกคนเนาะสบายดีเด้อเนาะ สบายดีไปทุกบ่อนทุกแจ ทุกมุมโลกใบนี้เนาะ <laughs> เพราะว่าจะอยู่ทางใดก็แล้วแต่นะทุกคนสบายดีเด้อทักทายไปทุกทุกคนด้วยนะคะ ทักทาย ไปเบิดทุกหม่องทุกแจเนาะบ่ว่าที่อยู่ทางใดก็แล้วแต่เนาะ ประเทศลาวก็ดี ประเทศไทยก็ดีเนาะแล้วก็ อยู่ทางต่างประเทศเนาะ อื่นๆบ่ว่าที่อยู่ ไต้หวัน สิงคโปร์เกาหลี ญี่ปุ่น แล้วก็แคนาดาก็มีเนาะที่บางคนก็แวะเวียนเข้ามาทักทายสาวบ้านนาอยู่ก็ขอบคุณหลายๆเนาะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่แวะเข้ามาทักทายเป็นกำลังใจให้สาวบ้านนาตลอดเนาะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อเนาะทุกคนมื้อนี้มาในเสื้อสีแดงแรงฤทธิ์นะทุกคน เนาะ กะแสบตาหน่อยจักหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะบ่มีหยังอีกแล้วพี่น้องมานั่ง เว้านั่งจานำกันอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ บ่ได้อยู่หน้าจอเฮิงเติบเนาะ กะสิเว้าหลายแหน่จักหน่อยเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะทุกคนเนาะคลิปนี้ปองก็จะแวะมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่อยู่เบื้องหลัง แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนช่องปองสาวบ้านนา ตลอดมาเนาะขอบคุณหลาย ๆ เนาะอ้ายของเฮาเนาะ อ่า ถึงจะบ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเนาะขอบคุณหลาย ๆ ที่ให้ค่ากับข้าวเนาะทุกคนเนาะ ที่คอย support อยู่เบื้องหลัง คอยสนับสนุนช่องปองสาวบ้านนาให้ดำเนินต่อไปได้เรื่อย ๆ เนาะ ก็ขอบคุณหลาย ๆ เด้อเนาะที่ให้ค่ากับข้าว อ่ามาซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ อ่า เงินส่วนหนึ่งที่ได้มาเนาะผมก็จะเก็บไว้ ทำทุนตัวเองเนาะเพื่อได้เมื่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่บ้าน แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็ซื้อกับข้าวเป็นค่าใช้จ่ายประจำวันเนาะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้ เก็บหอมรอมริบไว้ทีละเล็กละน้อยเนาะ เก็บไว้เทื่อโอกาสดีๆเทื่องานมาอิหยังมื้อนี้ก็จะได้เก็บแบบว่าสะสมได้ไปรวบรวมใส่กัน ก็สิได้เมือเฮ็ดครัวให้มันแล้วมันทั่วเนาะทุกคนเนาะก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่อยู่เบื้องหลังเนาะ ที่ให้ค่ากับข้าวแบ่งปันน้ำใจให้ช่องปองสาวบ้านนาตลอดมาเนาะ ขาดบ่ได้เลยเนาะ ถ้า ขาด ผู้อยู่เบื้องหลังผู้ใจดีทั้งหลายก็ก็คือ ช่องก็ดำเนินไปยากนะทุกคน ทุกมื้อนี้ก็ เฮ็ด YouTube ก็ยากเด้ยอดวิวปองนี่แบบ ปองสิบอกว่าตกต่ำแรงเลย <laughs> ในรอบเฮ็ดมาสองปีนะสองปีกว่าแล้วนี่จะเข้าสามปีแล้วนะทุกคนนะ เฮ็ดมาแรกๆเลยยังโอเคนะยอดวิวนะ แล้วกับช่วงไปอยู่บ้านนะยอดวิวจะดีมากเลยเนาะแต่ว่า ลงมากรุงเทพนี่ก็จะต่ำลงต่ำลงไล่ระดับลงไปเรื่อยๆเนาะแต่ก็ว่าแต่ ผู้อยู่ประจำกันยังมีอยู่ที่ผู้ค่อยให้กำลังใจแล้วก็แวะเวียนเข้ามากันยังมีอยู่เนาะ คลิปนี้ก็จะมาขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดี ที่สนับสนุนแล้วก็คอย support อยู่เบื้องหลังส่องปองสาวบ้านนาตลอดที่ให้ค่ากับข้าวกับน้ำเนาะให้ค่าขนมเนยน้องมาตลอดเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ แล้วก็มีอีกผู้หนึ่งเนาะ อ่า ผู้ใหญ่ใจดีของเฮาคนนี้ก็คือ เพิ่นได้ฝาก อันนะ ของขวัญวันเกิด ให้รัดจัง อัน <laughs> แม่นฝากเงินฝากเงินทุกคนฝากเงินมาให้ซื้อเค้ก ฝากเงินมาให้ละจังซื้อเค้ก วันเกิดที่จะถึงนี้เนาะ วันที่เก้า ยังบ่ทันฮอดวันเกิดดอกตอนนี้เนาะวันที่เก้ากันยายน วันเกิด รัดจังเนาะทุกคนเนาะ เดือนนี้เนี่ยป้องกันสิมีคนหูจักเกิดอยู่เดือนนี้ก็สิมี แม่รัดจังก็เกิดนะทุกคนแม่รัดจังก็เกิดเดือนเดียวกับรัดจังเกิดวันที่ห้า ห้ากันยา รัดจังนี่เกิดเก้ากันยาแล้วก็มีผู้หนึ่งที่สำคัญที่ สาวหลา <laughs> สาวหลานะทุกคนสาวหลาเกิดวันที่สิบเอ็ดกันยา เดือนเดียวกันกับรัดจังปีก่อนน่ะสองสามปีที่แล้วนะทุกคนตอนตอนนั้นน่ะ มา สาวลาวตอนนั้นน้องสาวก็ยังอยู่นี่เนาะก็เฮ็ดงานอยู่บ่ไกลปองบันได น้องสาวมาหามารวมกันมีปีเดียวเท่านั้นที่ซื้อเค้กวันเกิดให้รัดจังกับสาวหลาเป่าน้ำกัน <laughs> เพราะว่าเพิ่นเกิดเก้ากับสิบเอ็ดเนาะอันรัดจังเกิดวันที่เก้า อ่าสาวหลาเกิดวันที่สิบเอ็ดกันยายน <laughs> เกิดใกล้กันปองก็เลย ซื้อเค้กมา มาไว้ให้เป่าเนาะอัน คนที่ไปซื้อเค้กก็แม่นสาวลาวคนบ้านนอกนะทุกคน อันนี้สิเท้าความหลังไปให้ฟังเนาะเทื่อนึง <laughs> สิสิเล่าเรื่องความแบบว่า สาวหลาเว้าความโกะของสาวหลาให้ฟัง ก็ความโกะของสาวลาว น้องน้องมา คือคือคือสาวลาวนี่อยู่ อยู่บ่ไกลปองดอกเพิ่นที่อยู่ตลิ่งชันเนาะอยู่ตลิ่งชันส่วนสาวหลาอยู่ปทุมพู้นนะทุกคน นั่งรถมาหาสาวลาวคนบ้านนอกที่ตลิ่งชัน แล้วก็ มาสู่เอาเอื้อยอยู่หันสิมาห้องปองเนาะสิมาหาเอื้อยอยู่นี่ เป็นวันหยุด ไปสู่เอาอยู่หัน แล้วปองก็บอกว่าใกล้วันเกิด ใกล้วันเกิดอันสาวหลาแล้ว ซื้อเค้กให้สาวลาวแวะซื้อเค้กเนาะปองเฮ็ดงานอยู่เนาะตอนนั้น ประมาณสองปีสามปีแล้วมั้งสามปีที่แล้วนะทุกคน สามปีกว่าเลยด้วยซ้ำ ตอนนั้นน่ะปองยังบ่ทันเฮ็ด YouTube เลย ตอนนั้นบ่ทันเฮ็ด YouTube นะทุกคนบ่ทันเปิดช่อง YouTube มีแต่ น้องสาวตอนนั้นน้องสาวเริ่มเฮ็ด YouTube แล้วเนาะสาวลาวคนบ้านนอกเริ่มเริ่มมีช่องคน มีช่องคนติดตาม หลายคนแล้วตอนนั้นสาวลาวคนบ้านนอกเฮ็ดแล้วตั้งแต่อยู่กรุงเทพนะ แต่ว่าปองบ่ทันเฮ็ดตอนนั้นปองก็เลยยังบ่บ่มีคลิปบ่มีคลิปให้เบิ่งเนาะถ้าจะมีก็จะมีอยู่ใน Facebook เดี๋ยวมันแชร์ความทรงจำออกมาเดี๋ยวสิแชร์ให้เบิ่งเนาะ <laughs> ความโก๊ะของสาวลาวเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเล่าสู่ฟัง มาแวะมาซื้อเค้ก ออกมาจากหมู่บ้าน ให้น้องสาวบอกว่านั่งถาในรถแท็กซี่เด้อเดี๋ยวสิไปซื้อเค้กให้รัดจัง อ่าน้องๆสิห้องพี่นี่เนาะ <laughs> เดี๋ยวจะไปซื้อเค้กให้ พอลงรถไป เงินบ่ได้เอามา <laughs> แล้วก็ไม่ใช่ว่ามีในกระเป๋านะทุกคนเงินเอาไว้ที่บ้าน ที่บ้านเจ้านายที่ทำงานบ่ได้เอาเงินมาเลย <laughs> สาวลาว <laughs> บ่ถือเงินมาจากบาท แล้วก็นั่งแท็กซี่มา ดีแต่ว่าน้องมานำน้องมาสู่เอาอยู่หมู่บ้านเนาะ ลงไปซื้อเค้กเอา เงินบ่มีจักบาท <laughs> แล่นกลับมาหาน้องอยู่รถแท็กซี่ มาซื้อเค้กให้น้อง เอ้ยมาเอาเงินนำน้องไปซื้อเค้ก <laughs> แล้วเค้กน่ะปองปองก็บอกว่าซื้อซื้อสองก้อนเนาะคือจะมาหารกัน ซื้อเค้กให้รัดจังก้อนหนึ่งให้สาวหลาก้อนหนึ่ง แต่สาวหลาน่ะบ่ฮู้บ่ฮู้ว่า ซื้อเค้กให้เจ้าของนำคิดว่าเป็นซื้อเค้กให้รัดจัง ก็ มาเอาเงินไปเสียค่าเค้กแต่ว่ามีเค้กอยู่สองก้อน แต่ว่าน้องน่ะก็ บ่ได้คิดหยังหลายดอก เพราะว่าบ่ค่อยคิดนำวันเกิดปานใดดอก คือซุมปองนี่ก็สิบ่ค่อยอินกับวันเกิดปานใดแต่ว่ามีคนอวยพรให้ก็ดีใจแล้วเนาะมีคน ซื้อเค้กให้ก็ดีใจแล้ว คือในชีวิตที่เกิดมานะทุกคนก็มีแต่รัดจังซื้อเค้กให้แล้วก็หลานๆอยู่แถวนี้เนี่ยซื้อเค้กให้แค่นั้นเองถ้าแบบว่า พิเศษเนี่ยผมก็สิส่งเงินไปให้แม่คันถ้าวันเกิดนะจะส่งเงินไปให้แม่ ให้แม่ซื้อนั่นซื้อนี่กินแค่นั้นเองเนาะบ่ได้จัดงานอิหยังซี้นะ ก็ ก็เป่าเค้กทุกปีก็จะเป่าเค้กรัดจังแค่นั้นเองนะทุกคนคือมาปีนี้ก็แบบ พิเศษพิเศษเนาะ เป่าสองคนนำกัน อ่ะพอพอจะจุดเค้กแล้วจังมาแต่ทำงานนะทุกคนก็บอกว่าเซาลาเซาลาไปเปิดประตูให้พี่นี่เนี่ยอย่างนี้ก็บอกเออถ้าบอกไปดอก เอาไปบอกให้ไปก็ไปดิหนอก็ คือคนจะเป่าเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เพิ่นนำหั้นนะแต่เพิ่นบ่ฮู้ได้ว่ามีเค้กเพิ่นน่ะจักเพิ่นโกะจังได๋บ่ฮู้เพิ่นบ่ฮู้ว่ามีเค้กเพิ่นเองเนาะเพราะว่าเพิ่นเกิดวันที่สิบเอ็ดเนาะรัดจังเกิดวันที่เก้า <laughs> แล้ว ลงไปเปิดประตูเอาเอื้อยขึ้นมา ขึ้นมาอ้าวเค้กมีสองก้อน ก็มีสื่อรัดจังแล้วก็สื่อสาวหลาเนาะ อันนี้ก็เป็นความประทับใจที่มาเล่าสู่ฟังนะทุกคนนะแล้วเขาก็ตกใจโอ้ยมีของข่อยนำบ่อยอย่างนี้มีของข่อยนำบ่อย่างนี้นึกว่ามีแต่ของพี่นี่เพิ่นก็ว่าจังซี่นะ แต่ว่า ปีนั้นก็พิเศษได้มาเป่าเค้กนำกันสองคนซุเพิ่นเนาะ ก็ เป็นความประทับใจความทรงจำดีๆเอามาเล่าสู่ฟังเนาะทุกคน <laughs> เดือนเดือนเดือนกันยานี้เนาะ ใกล้จะถึงนี้วันที่เก้าวันเกิดละจังเนาะขอบคุณอันไอ้ บุญโฮมเนาะที่ส่งเงินมาให้ละจังซื้อเค้กล่วงหน้าแล้วเนาะขอบคุณหลายๆเด้อไอ้เด้อเนาะแล้วก็ ใจดี ใจดีเพิ่มเติมนะทุกคน ใจดีเพิ่มเติมส่งเงินให้น้องจอยด้วยห้าร้อยบาทนะแล้วก็ ให้พวงมาลัยสาวลาวคนบ้านนอกนำเนาะค่ะลองเพลงอีกห้าร้อยบาทเนาะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณค่ะกับข้าวด้วยนะคะขอบคุณหลายๆเนาะ ขอให้รวยๆเฮงๆเนาะชีวิตเจริญรุ่งเรืองโรคภัยไข้เจ็บอย่ามีเนาะ แล้วก็ ขอบคุณอ้ายๆที่อยู่เบื้องหลังทุกๆคนที่เป็น แฮงเชียร์สนับสนุน อ่าส่องปองสาวบ้านนาก็ดีหรือว่าส่องน้องๆหลานๆเนาะหรือว่าคนในครอบครัวปองทุกๆคนเนาะขอบคุณหลายๆที่ฮักแล้วก็เมตตาเนาะฮักแพงแบ่งปันขอบคุณหลายๆที่หวังดีต่อกันเนาะขอบคุณเด้อเนาะขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีแต่ เงินไหลนองทองไหลมาให้มาเท่านี้ก็ขอให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่าเนาะ ก็ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะอ่านมาเล่าความประทับใจให้ฟังเนาะแล้วก็ มามาขอบคุณผู้สนับสนุนช่องปองสาวบ้านนา ผู้อยู่เบื้องหลังที่คอย support ให้ค่ากับข้าว ก็ อ้ายของเราก็มี หลายคนเลยในช่องเราเนาะก็ที่คอยให้ความช่วยเหลือ ให้ความอบอุ่นแบ่งปันน้ำใจให้กันเนาะบ่ว่าสิเป็นอ้ายบุญโฮมอ้ายทัดอ้ายวิมเนาะหรือว่าอ้ายวงก็ดีเนาะหลายๆคนที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ขอบคุณหลายๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ปองก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆที่เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามารับชมคลิปปองสาวบ้านนาเนาะทุกคนเนาะหวังว่าสิเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปแล้วก็อย่าถิ้มอย่าปากันเด้อทุกคนเนาะขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะทุกคนปลอดภัยจากภัยโควิด สิบเก้า เนาะขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะ บ๊ายบายนะทุกคนเนาะ สบายดีจ้า